สวัสดีครับทุกคนทุกท่านผมช่องทะผมช่องบ่าวพลทองคนละเอียดก็ได้มีโอกาสมาหาถ่ายคลิปตามวัดตามวาตาม กู่ของจังหวัดศรีสะเกษผมก็ถ่ายไปเรื่อยทีนี้ผมนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะเรามาศรีสะเกษแล้ว เราน่าจะไปบ้านหนองคูนะบ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไปไปถ่ายเอาคลิปบ้านที่กำลังทำใหม่ไงก็อยากไปดูที่สถานที่เขานอนที่เขานอนตั้งแต่เขายังยังไม่ดังไม่อะไรนะก็เห็นแต่ในคลิป ของช่องใหญ่ๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของที่เขาถ่ายในปีที่แล้วน่ะทีนี้เรามีโอกาสไปก็ขอขอไปชมหน่อยนะ ขออยากไปชมที่ที่เขาที่เขาอยู่ที่เขา ที่เขาก่อนที่เขาจะดังอะนะว่าสภาพบ้านเขานอนยังไงแบบไหนก็ ก็หาขอถ่ายนั่นแหละทุกคนทุกท่านแล้วก็อยากไปดูบ้านใหม่ของที่เขาทำนะ ผมยอมรับว่าผมเป็น เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งนะทุกคนทุกท่านผมผมชอบเด็กคนนี้เพราะว่า แกแกฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆและก็มีความกตัญญูด้วยจน ฝ่าฟันจนจนว่าดังดังระดับ แถวหน้าของประเทศไทยนะทุกคนท่านเด็กคนนี้ผมว่าดังอีกนาน พูดง่ายผมผมยอมรับผมเป็น เอฟ ซี ของของของอุ๋งอิ๋งจริงทุกคนทุกท่าน เพราะว่าชอบนาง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 เก่งนางเป็นเด็กที่เก่งและกตัญญูอายุสิบเจ็ดปีสามารถสร้างบ้านได้ เป็นล้านนะทุกคนทุกท่านก็โอ้โหผมสุดยอดจริงๆยอมรับหายากนะเด็กสิบเจ็ดปีที่จะ มาทำความฝันตัวเองได้ถึงขนาดนี้ได้แล้วก็ดังติดประเทศไทยแถวหน้าของนักร้องหมอลำอายุแค่สิบเจ็ดปีเอง ผมเป็น เอฟ ซี ผมยอมรับนะผมก็เลยขอโอกาสไปขอไปถ่าย บ้านใหม่ของอิงแต่ภายในเขาไม่ถ่ายนะคนที่นั่นนะพวกป้าพวกไอ้คนที่ดูแลนะถ่ายได้ผมขอถ่ายได้มันสองนาทีกว่าๆนี่แหละทุกคนทุกท่านผมก็ ก็ภูมิใจที่ได้ไปเห็นแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นพื้นที่ที่เขาอยู่ที่เขากินที่เขาเคยก่อนจะดังนะก็ขอถ่ายเป็นสักสองทีเพื่อเอาลง YouTube เจ้าของนะขอทุกคนทุกท่านก็ขอ จบคลิปเท่านี้นะทุกคนท่านขอกราบสวัสดีนะครับผม